สวัสดีครับอยู่กับลุงนะครับที่ปราสาทเมืองสิงห์นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าลุงจะมาเจอไก่ที่ปราสาทนี้นะครับ ก็เลยได้มารีวิวให้ดูเลยนะครับของเล่นไก่ฟักไข่นะครับ ก็คือเจ้าไข่ใบต่างๆเนี่ยฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆนะครับ ไม่ได้มีไก่อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามีเป็ดด้วยนะครับ อ่านี่คือปราสาทเมืองสิงห์ ที่กำลัง ได้รับความนิยมจากละครเรื่องนาคีเนาะก็สวยงามมากนะฮะด้านหลังเป็นฉากของลุงเลยก็เลยได้มีโอกาสมารีวิวตรงนี้นะครับณความเงียบสงบตรงนี้ก็จะมีลุงอยู่คนเดียว เลี่ยงออกมาจากกลุ่มฝูงชนนะฮะ แล้วมาแกะดูกันเลยว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ มีไข่ หนึ่งใบ สองใบนะครับ ลักษณะไข่เป็นพลาสติกนะครับ นี่นะฮะ เป็นพลาสติกแล้วก็ จะมี ไก่ที่อยู่ในกำลังจะออกมาจากไข่นะครับที่กำลังฟักอยู่นะครับ แต่ว่าขาออกมาอย่างนี้ก็ดูแปลกนิดนึงนะฮะ มีเสียงด้วยจะมีตัวอะไรวิ่งมาหาลุงไหมเนี่ยทำเสียงนี้ กลางป่า อ่านี่อีก อีกตัวหนึ่งก็เป็นเป็ด นี่น่ารักมากนะฮะและมีตัวที่ออกมาโตระยะหนึ่งแล้ว ก็คือลูกเจี๊ยบนะครับนุ่มดีนุ่มดีนะครับทำมาแล้ว ก็มีเสียงเหมือนกันนะฮะ ลูกเจี๊ยบตัวนี้สีเหลือง อันนี้ลูกเป็ดนะครับ ยืนบนหินศิลาแลงนะฮะ โอเคนี่ ลูกลูกเป็ดลูกไก่ได้มาเที่ยวปราสาทเมืองสิงห์แล้ว นี่นะครับลูกเป็ด ลูกไก่ ที่ออกมาจากไข่หน้าปราสาทเมืองสิงห์นะครับ น่ารักมากๆเลย ก็จะเป็นของเล่นเด็กเล็กๆนะฮะสำหรับของเล่นชิ้นนี้ ก็จบกันไปสำหรับการรีวิวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ ให้ดูฉากสวยๆของปราสาทเมืองสิงห์แล้วก็ของเล่นที่ลุงเอามารีวิววันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ